Birthday to you.
To you Happy birthday to you
Happy birthday to you.
ยิ้มด้วย
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อ๋อ
อ่า
ขอให้ร่างกายแข็งแรง
เป็นเด็กดีนะเรียนหนังสือเก่ง
นะครับ เป็นเด็กดี อ่า ไหว้ไหว้ขอพรน้าไก่กับขอพรน้าหนิงก่อน
เรียนหนังสือเก่งๆไม่ดื้อไม่ซนอ่า
ๆอ่าจริงๆเป็นเด็กดีนะครับ
น้าหนิง
อย่าดื้อนะ เรียนเก่งๆ แล้วเดี๋ยวจะได้มีงานมีการทำดีๆ เนาะเป็นเด็กดีของคุณพ่อนะครับผม
แล้วขอพรอะไรคุณพ่อ
ขออะไรพ่อ
ขอให้ไม่ดื้อและเชื่อฟังคุณพ่อ
คนเดียวเท่านั้น
เออไม่
อ่า
แล้วก็ห้ามเถียงคุณพ่อ
ครับผม
ครับผม
โอเคอ่าเลย
โอเค
เอาออกเลย
กินข้าวด้วยกันนะ
อืม
วางเลย
คะวันนี้
เอาออกเลย เอาวางเลยลูก
เออ
เอาวางเลย เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน
อันนี้เป็นเค้กเค้กจากน้าหนิงใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว อ้าวด้านนี้
อ่านี่เค้กวันเกิดยูจีน
ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้อ่า
อ่า ตัดเลยลูกตัด
ดูเฉยกูอันหนึ่ง
ดู
กลัวไม่อิ่มเหรอลูก
เค้กนม อ่า เดี๋ยวตัดแล้วเดี๋ยวแช่ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วมีไหนฝาปิดมัน
คุณพ่อคุณพ่อจริงจริง
อืม
ตัดเลย
เรียบร้อย